พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่ตลาดนัดโคกระบือวารินนะพี่น้องวันที่16กุมภาพันธ์ ถ้าพี่น้องมาซื้อควายเพิ่นยังได้ควายเลี้ยงพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายควายซะก่อนจังไปเบิ่งงัว ใจพี่น้อง FC ทางอำเภอเดชจักหน่อยพี่น้อง มีแต่คนขายคือเก่าล่ะพี่น้องคนซื้อบ่ค่อยมี นัดวันพุธมักสิเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง อาสิพาไปหาเบิ่งควายก่อนไป หน่อยพี่น้องไอ้หอยหน่อยมาจากบ้านไหน ฮะ คุณหารโอ้เข้ามาไกลแท้ เอาควายมาขายจักตัว
สี่ตัว
ไปเบิดแล้วบ่
ยังเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวโอ้ยควายขายสามมันก็มานแล้วล่ะเว้ยเดี๋ยวขายตั้งสามตัวบ่
เดี๋ยวคนถือคนแม่ขายเดียว
ตัวไหน โอ้หนาดีของเราอยู่ ห้องจักบาทก็
ห้อง29แล้วครับ
ห้อง29เสียว28
แม่น
ห่วย มันยังแพงอยู่มันซ้ำ30,000นี่น่ะ หน่อยเถิกหน่อยเถิกหน่อย
ลงทุนเลยซื้อ28
บ่ทันได้ถามอยู่ยังขีดรูปทุนไว้เถอะเห็นว่ากันเลยท่านได้สอกันอยู่หรือว่ารูปทุนแล้วมันไว้โพดเด้
ให้รับยังก็ได้ให้ลูกด้วย
บ่รูปดามันอยู่ดอก เป็นหยังมันเป็นเกลื่อนบ่ เผามัน
บ่เป็นหยัง
รูปรอดีอยู่มันหักบ่เข้าตำราปานใด
เดี๋ยวตำราแบบนี้
แต่เตียบแก้มจ้ำไปฝุ่นคือเขาว่าแล้วเพิ่นพาเว้าเนาะ
ที่ว่า70,000 80,000อีกละ
โอ้กันปานนั้นก็ให้เพิ่นเอาไว้ซะก่อนล่ะเนาะ
เออจะไปเสียเขาบ่
แม่น
พวกตาแก้มแก้มจ้ำ
บ่หาซื้อแนวจนเพิ่นมักนั่นล่ะผู้เพิ่นซื้อเพิ่นมักนั่นล่ะ
ซื้อดอก
เออเพิ่นมัก
เนื้อหนังก็ดีอยู่
เกี่ยว28,000
แม่นครับ
โอ้อยากหนักแน่อยู่ได้สูงอยู่เม็ดกว่าๆหนึ่งเม็ด เอามาหมองมันจะได้กันเบิ่ง
75ครับผมดู
เอาลด5,000ลงมาซะไปเนาะ เนาะ
โอ้ย7,000 ให้แล้วบ่ได้ขาย7,000
แม่นบ่ กล้าซื้อเพิ่นจักบาทจังซั่นคิดว่า หึ นี่ ต่อไว้หาเราบ่นี่สวยๆหาเราเอิ้นเนาะ หนาดีของเราอยู่ดอก ว่าอย่าเอาลมเมื่อมันเมื่อยขายพี่น้องหาซื้อตัวใหม่หมุนตัวใหม่ อาจจะตัวเมียก็หามันตัวเมียสักวันจังมาหาเรา เอาเบิ่งสาวหน่อยพี่น้องเอาเบิ่งแน่ว่ามันสาวหน่อยบ่แม่นบ่โอ้ยบักเทิกหน่อย
สาวน้อยขึ้นมา
ว่ามัน ห้องเท่าไดก่อนนี่
29,000
29,000ห่วยว่ามันจะเข้าก่อนสีมันคืองามแท้พี่น้อง ห้องยังไงก่อนนี่
ห้อง40,000ครับ
ว่ามาห้องสูงแท้
ห้องหลายหลาย
มันงามบ่
มันงาม
ห้องแต่มันงามความงามของมัน บักเผามันก็ดีตัวละ หนานำเนาะ หนานำควรจับงามนำบ่
โอ้ดี
คือจังไดเนี่ย
เบิดทุกอย่าง
เบิดทุกอย่าง โอ้ สูงอยู่เมตรหนึ่งเนาะ เมตร 10 นี่แหละเนาะ
ประมาณเมตร
เออ สูงอยู่ประมาณเมตร 10 งามอยู่ดอก
หาอยู่เป็นของเจ้า
แต่ว่าราคากับ งามอยู่ งามอยู่ แต่ว่าราคามันก็งามนำ ราคาจะงามไปจักหน่อยอยู่ เออ ราคาก็ดี งามอยู่ ฝากเบอร์โทรไปนะฮะ เพิ่นอยากได้นำนี่ ควายงามๆ นี่
063 ครับ
063
673
603 บ่
673
673
7780
7780
งามนะครับ
งามอยู่ งามอยู่ ราคา
งามติดต่อได้ กล้วยแพงนะ กล้วยแพง ขายแต่กล้วยแพง
อย่าไปขายแพงหลายพี่น้อง เพิ่นบ่เงินบ่หลายปีนี้
คุณภาพ คุณภาพ
บ่แล้วพี่น้องเพิ่นเงินต้องกลัว จุงหางหนามันมาเบิ่งดู หนาดีคือกันอยู่เด้ตัวนี้ มันบ่มักกว่าหนาจัง คือมักโพด หากบ่มักราคา
รถอยู่เนาะ
ห้องจังได๋ก็
ห้อง 29,000
ตัว 29,000 ต้น ต่อพอดีล่ะ คันจักได้ก็
ต่อรถ นี่ก็ไม่ก็ขายฮอด เพราะว่านี่ขายแม่มันออก
โอ้
ต้องเงินบ่พอ
ดื้อบ่ล่ะให้
ดื้อดีเนาะ
<laughs> เอ้า เพิ่นทันได้ว่า ให้เพิ่นรอเบิ่งจักหน่อยก่อน นี่สาว ทั้งสองสาวบ่นี่ สาวใดพ่อฟัง สาวใดพ่อฟัง ตัวนี้เท่าไหร่ก็ 65 ตัวนี้ 65 โอ้ พ่อฟังทางลาวตัวนี้ บ่แม่นพ่อฟังทางผู้ซื้อเด้นี่ พ่อฟังทางผู้ขายตัวนี้ ครับ ครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก่อน
45 แม่ลูก แม่ลูกห้อง 13
130,000
130,000
ลูก ใส่ลูกมันตัวหุ่นบ่ ลูกบักไดคือห้องหลายแท้ แต่ลูกมันจักบาท บ่แยก โอ้ ตัวนี้ 65 ว่าติ โอ้ ตัวนี้แสนเท่าใดก็ 130,000 พี่น้อง ควาย 130,000 มาเบิ่งควายหลักแสน ลูกมันลูกสาวพี่น้อง ว้าย มาฟันกันอยู่นี่เนาะแม่เนาะ ควายหลักแสนพี่น้อง แม่มันสูงอยู่ประมาณเมตร 30 เมตร 30 บวกๆ จักหน่อย แต่ว่าหน้าตาก็บ่เท่าใด แต่ว่าลูกครับ พอเบิ่งแน่ลูกมัน ลูกมันพ่อเบิ่งอยู่เนาะไงเนาะ พ่อบางหยังก็พ่อมัน
อุทัยบิ๊กอุทัย
ฮะ
บิ๊กอุทัย
พ่อบิ๊กอุทัยบ่เป็นเพชรอุทัยบ่บิ๊กอุทัยบ่
อุทัยเด้สมแล้วแม่ก็สมอยู่แล้ว
แม่มันก็ท้องอีกบ่ มันสามตัวเฉพาะเราห้องหลักแสนนึกว่าแม่ลูกซื้อห้องหลักแสนมันเป็นสามเนาะ
สามตัวให้ทอง
เออสามตัวนี้ท้อง ก็เลยมันสามตัวก็เลยห้องเป็นหลักแสน มีบ่โทรบ่หาพี่บ่จากไรน้ำข้วยหลักแสนนี่
082
082
575
525บ่
575
575
4271
4271พี่น้องเขาจากได้ ลูกบิ๊กอุทัยเพิ่นว่าในท้องก็ยังอีกบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยกัน
โอ้ สักหน่อยว่าจังไดนี่
33ขาย
ห้วยอย่าว่าพอขายให้ต่อซะก่อนได้แม่
เอาเงินมาผูก
ฮะ ให้ต่อซะก่อนแหน่ บ่ให้ต่อบ่ได้นี่
บ่ เอาด้วย
โอ้ยเนาะมันก็บ่มีแห้งใจเจ้าของแหน่ให้ต่อเพราะมันสวงในติล่ะ 33,000พี่น้องเพิ่นโอ้เพิ่นว่าขาย33,000สูงอยู่เมตร20บวกๆอยู่ ไว้ตัวผู้ บ่ให้ต่อเลยบ่33,000นี่ บ่ใหญ่
ตัวรองได้ตัวรองได้
เออก็ว่าท่านพอมีแห้งได้แม่ล่ะเว้ยเห็นว่ากันเนาะ
ไอ้ สามตัวได้
บ่เขาตำราเนาะบ่มักบ่
สามเต็มด้วยให้
เพิ่นบ่มักไงเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่ต่อดอกว่าซั่นบ่ทันมักอยู่ให้มักซะก่อน
เจ็ดนั่นห้อง
ห้อง47
เออ ลดได้อีกนี่
เนี่ย นี่มันจะเป็นคนจะขาย
แม่เนี่ยขายลูกกล้วยมาตัวเดียว
ห้อง47,000
แม่ก็มา
แม่ก็มาจากเดือนแล้ว
มา3 เดือน
รับประกันให้เลย
รับประกันให้เลย
ห้องเขาเรียกว่าห้องสี่
ห้อง47,000
มันเป็นหยังล่ะตัวปูตีเป็นมันเกลื่อนเป็นหยัง
มันเป็นสารแตกแล้ว
ฮะ
สารมันแตกแล้ว
มันสิหายบ่ล่ะ
หายเลย หายเลย แต่ว่าให้เป็นลำปีกิน
ห้อง40,000กว่าพี่น้องสูงอยู่เมตร30อยู่ดอก บ่ทันเศร้าอยู่
30อยู่ประมาณ30บ่
เมตร30
30นี่ละ
ซื้อของฟาร์มในห้อง
โอ้ยมันเพิ่นมาหางัวควายน้อยเพิ่นหาควายน้อยเลี้ยงมันตัวใหญ่มัน
ซื้อกี่จะซื้องัวยังได้เนาะ
ซื้องัวซื้องัว
ซื้องัวคุณผม
แม่นอยู่บ่
แม่น
โอ้ยสายอำเภอพิบูลเฮาตัวนี้แม่นอยู่บ่
ที่ทอดพี่บูลนี่แหละ
เออ
ขายงัวคุณให้อยู่ดี
เออ
สภาพ
ขาดทุนตัว
ขาดอยู่ว่ะ
เราเศร้าเลี้ยงแล้วมันขาดทุน
เนี่ยคือสิขาด
มันสู้บ่ได้ดอกคุณงัวมันงัวเฮาว่าเฮาคุณอ้วนเพิ่นว่าบ่อ้วน
มันหัวอาหารแพง
มันก็แพงแต่ว่าเฮาอ้วนเฮามันบ่คืออ้วนเขา
โอ้ แล้วเฮ็ดจักเที่ยวแล้วเช้า
โอ้เฮ็ดอยู่2-3 ปีขาดทุนไปจักเป็นจักแสน เอาฝากไว้โทษพี่น้องไว้นะฮะเพิ่นอยากได้นี่ ควายราคาพอฟังนี่ เมื่อใดบอกพ่อ
088
088
105
105
42
42หยัง
4234
4234เอาพ่อใหญ่ควายท้องพี่น้องรับประกันท้องเพิ่นว่า
รับประกันท้อง
ห้องราคาพอฟัง ห้อง 40,000เท่าไหร่ก็
47,000
สิขายอยู่สี่นี่ล่ะเนาะ
พอแล้วขายอยู่46,500 46ก็ขาย
เออ ต่อรองกันบ่เดี๋ยวนี้ ตัวนี้บ่ ราคาเท่าไหร่
37,000ครับ
โอ้ เบิ่งให้เบิ่งนำแน่
2,500ก็บ่ได้
แม่ม่านบ่
บ่ฮู้คือกันครับ
ให้เพิ่นเท่าใดกว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย ให้อยู่มันบ่ได้กันเนาะ ใส่กันหลาย
สองประมาณ 30,000 32,500
32,500 เจ้าของสิเอาเท่าไหร่ ก็บ่ไกลกันหรอก เพิ่นจะได้กันอยู่ อย่าไปจับโดน ขาย ถ้ามันเหลือเนี่ยขาย
บ่ถึงฮอดทุน
บ่ถึงฮอดทุน ว่าซั่น ห่วย เว้าไปอีกกัน <laughs> โอ้ย ทำใจแน่ล่ะ ขายควายขายงัวเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เนาะใหญ่ ก็สิให้มันได้เลย มันก็บ่แม่นล่ะ เพื่อสิได้กัน เอามาสองสาวบ่ ปลดเชือกเอาขึ้นรถติละ ย่างก็ย่อยขึ้นไว้เทิงรถรถติละ มีแต่ผู้ว่าขาดทุนพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด แม่นี่เด้ แม่ เอาซั่นนะ พี่น้องออกจากตลาด ฟังทางสี่คนขายควายมาทางงัวพี่น้อง มื้อนี้บ่ปานใดพี่น้อง เบาบางแน่ เป็นนัดวันพุธ วันพุธงัวบ่หลายพี่น้อง พาไปเบิ่งบรรยากาศซื้อขาย มันสิคึกคักบ่มื้อนี้ วันพุธนายห้างบ่ค่อยมาพี่น้อง ตลาดวาริน บ่คือทางฝั่งทางสุรินทร์ ตลาดทางสุรินทร์เพิ่นนายห้างเพิ่นมาหลาย ซื้อขายมันก็เลยคึกคักแหน่จักหน่อย คือลูบดีแท้ ราคาจั่งใดนายฮ้อย คือลูบคือคำดีแท้ ฮะ ราคาจั่งใดนี่
แสนกว่าบาท
แสนกว่า นี่บ่ลูกชายนี่บ่ แม่ลูก โอ้ รวมลูก เบิ่งงัวหลักแสนพี่น้อง งัวหลักแสน สูงเท่าไหร่ เมตร 50 กว่าบ่ สูงใหญ่พี่น้อง งัวหลักแสน ลูกมักได
โอ้ ลูกบักใดล่ะครับ ซื้อมานำเขา
บ่ ว่าแม่นลูกบักกลางทงคือพ่อใหญ่นั่นตัว พ่อใหญ่นั่นเราว่าลูกบักกลางทงเราว่า งัวหลักแสนพี่น้อง ห้องแสนเท่าใด
120,000
120,000 แม่ท้องว่าง
แม่น
ใหญ่ยาวพี่น้อง เชื่องดีของเรา สีแดงแป๊ด ลูกนี่ถือว่าผ่านเนาะ ลูกนี่เนาะ โอ้ ดีพร้อมพี่น้อง เชื่องได้ รับประกันให้เขาเบิดเนาะ แข้งขาเนาะ
ครับ
คันผู้ใดสิเอาพี่น้องเบิ่งหลักแสน ให้พี่น้องอยากได้ฝากเบอร์โทรไปแน่นี่
065
065
568
อิหยังเกาะ
568
568
0812
0812 เพิ่นห้อง 120,000 พี่น้อง งัวหลักแสน แต่ว่าลูกมันงามดี แม่ลูกบ่
ขายเพิ่นเลย
ฮะ
ขายเพิ่น
ขายแล้ว คือหมานแถววะ ลูกบักใด ฮะ
31
โอ้ย มักแนวนี้แหละ ลูก KF มักหนังมันแนวนี้ล่ะ บอกเพิ่นสมหลายคนแล้ว อยู่บ้านเพิ่นก็บ่อยากเชื่อ ได้เท่าใดแม่กับลูก
ขายแต่ลูกมันยังแม่
โอ้ ลูกมันเท่าใด ได้เท่าใดนี่
ขายเพิ่น 60,000
60,000 พี่น้อง ลูก KF31 พี่น้อง ถ่ายใหญ่ จูงหน้ามาให้เบิ่งแหน่ อยากเบิ่ง นายฮ้อย ดึงทางหน้ามาให้เบิ่งแหน่ อยากเบิ่งลูก KF31 อยากเบิ่งหน้ามาให้เบิ่งจักบาทดู พี่น้อง โล้นธรรมชาติเลยบ่ แม่นบ่ โอ้ พุดเขา พี่น้อง หนังเป็นย่นเป็นย่นเลย ขาย 60,000 พี่น้อง KF น้ำรางดี เลิกดี ถ่ายไง เลือกหยัง เลือก เพิ่นเลือกสาวน้อยบ่ ฮะ
สาวน้อยครับ เปิด 36 ครับ
ว่ามันพี่น้องเพิ่นต่อนี่นะ เปิด 36 บ่นี่ สาวน้อยพี่น้อง สาวน้อย มีสองสาวตัวนี้ นี่ก็สาวหนึ่งกันบ่
31
เอามาได้สาวน้อยตัวนี้ ตัวนี้ 31 31,000 พี่น้อง ตัวนี้โครงสร้างสูง ตัวนี้สีจุดจาด สุดสาดเนาะ ตัวนี้เนาะ
ครับ
ห้องเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
ห้อง 36,000 ครับ
ห้อง 36,000 สูงอยู่ประมาณเมตร 20 เนาะ
สูงเมตร 26 126
น้ำรางงามดีเนาะ ตัวนี้น้ำรางดี แต่ว่าตัวนี้โค้งอยากจ่อยจักหน่อย
ครับ มันจ่อย
เพราะตัวนี้หูกระทบ ตัวนี้หูกระทบ ตัวนี้น้ำรางบ่ปานใดเนาะ บ่คือตัวนั้นเนาะ ราคามันก็ต่างกันแน่ บ่ได้สาวน้อยไปเลี้ยงพี่น้อง สีงามๆ
ก็ขายนั่น
ตัวนี้บ่ทันได้ต่ออยู่พี่น้อง 30 ก็ขายแล้ววะ บ่อยากได้ก็ต่อรองเอา แม่นี่ก็โทรมาสอบถามเอา
ครับ
เออ เบอร์โทรเบอร์ใด
093
093
576
576
6383 ครับ
6383 มาแต่ทางไหน
ห้อยติ๊กครับ ยางชุม
เออ
ยางชุมน้อยครับ
เป็นไงมีเสน่ห์แท้แม่นี่มันเป็นจังไดคนคือหุ่มแท้แม่ลูกบ่
แม่น
ว่าจังไดราคา
35
35,000ลูกสาวเนาะ โอ้
สาวลูกสาว
พี่น้องหุ่มๆมันให้จักบาทแล้วนะ
ฮะ กัดนี่ละสามปลายอยู่
เออ ง่ายเขาท่าตัวงัวแนวนี้ขายง่ายเนาะ บ่ได้จะขาย ว่ามีผู้น้องหุ่มทางอื่นบ่ค่อยเห็นเพิ่นหุ่ม
ขายง่ายจังได๋ จะขาดทุนขายง่ายจัง
นั่นแหละขายขาดทุนดีขายง่าย
เออ แม่นอยู่
เพิ่นให้สามกว่า นี่ 30,000 กว่าพี่น้อง 30,000 กว่า ลูกสาว ราคาอันพอฟังคนก็ต่อแกหลาย แต่ว่าหากขาดทุนแกว่า มีแต่ผู้ให้ขาดบ่ใหญ่ ฮะ มีแต่ผู้ให้ขาด
แม่น
เพิ่นให้จักบาทเดียวนี้ ให้สามซื่อๆ
32,000
32,000 ขาด มีเบอร์โทรอยู่บ่ฮะ มีผู้อยากได้ราคาประหยัดประหยัดหาเขาโทรมาถาม
โอ้ย จื่อบ่ได้เด้อบาด บ่ได้เอาโทรศัพท์มา
เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ราคาประหยัดพี่น้องตัวนี้ 32 ก็บ่เป็นตาได้อยู่ คือบ่เมียนเมามาโลด
บ่ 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 งบเด้
ห่วย
ซื้อมาก็หลายกว่า
ว่าตะกี้ว่าไผนอจะมาให้ราคาซื้อเอ็มร้อยเว้ากับเขา
โอ้ เขามาถาม มีผู้มาถามเสียเอ็มร้อยโลดบ่เดี๋ยวนี้
บ่ ให้บ่ถืกใจติ บาดบ่ถืกใจ
โอ้
บาดนี้คันมีผู้มาให้สิซื้อเอ็มร้อยให้กินเพิ่นว่า
โอ้ แน่ มีผู้มาให้ล่ะ ซื้อแล้วบ่
บ่ทันซื้อเด้อ บ่ทันซื้อ บ่ประทับใจ
โอ้ แน่ บัดนี้เพิ่นให้ซื้อซะก่อน
บ่ประทับใจ
ฮ้องเท่าใดเกาะแม่ลูก
60,000
ห่วย มันบ่อยากแพงไปแน่อยู่บ่ นี่ฮ้องไว้
ฮ้องไว้
โอ้ย เดี๋ยวว่าเขาต่อแหละ
ให้ 50,000 ลูกหลาย
เพิ่นให้ 50,000 เอามา
ไปเอา 58 57
เออ เอาก็ว่ากันเบิ่งตัวแม่ลูกพี่น้อง แม่สูงอยู่เมตร 20 บวกๆ แต่ลูกมันตัวดีแน่ มันหักตุ่ม สร้างกระเซ้า
เซ้าแล้วจนตกเยอะ
ว่าจะไปถือมันโดนเด้อ มันคามือตัวขายออกกันพ่อขายได้นั่น
ขายจังได๋ 50,000
เฮ้อ เพิ่นก็สิบ่ยับขึ้นให้แน่อยู่บ่
บ่ยับ เพิ่นว่าสิไปขายทางหน้าเพิ่นว่า
อยู่ขายทางหน้าก็แม่นความเพิ่นแหละ เพื่อเพิ่นไปเล่มต่อ เอาเมือซะก่อน
เออ
เมือมันทางไหนล่ะ
เมือทางเดช
เมือทางเดช โอ้ ก็ 50,000 มันก็ แม่มันก็บ่แม่นใหญ่ แต่ว่าลูกมันหักดีแน่เนาะ
สีแดง
เออ เอาว่าเบิ่ง ว่าเบิ่ง มีเบอร์โทรอยู่บ่ฮะ เพิ่นอยากซื้อนำ
บ่จัก ลืม
บ่จักเหรอ บ่เป็นหยัง
ค่ากันอยู่
แม่สาวบ่
แม่สาว
ห้องน้ำเอาจำเพิ่นจักบาท
เจ้าเพิ่น53,000
โอ้เราก็ห้องพอฟังอยู่53,000ขอยไปถ่ายหม่องอื่นมีแต่ผู้ว่า70,000
เพิ่นโตลงมาแล้ว
แม่สาว ท้องว่างบ่
57,000เลย
ท้องว่างบ่ ท้องว่างบ่
เขาว่าสมแล้วสมโต ครับโต
แม่สาวพี่น้องเพิ่นห้อง50,000เครื่องได้หางได้ สูงได้อยู่เนาะเมตร 30เนาะ
สูง
เออ อยู่ประมาณนั้นน่ะเนาะ
มาสูงกว่านั้นอยู่หรอก
สูงกว่านั้นอยู่
37 38
โอ้
35
พี่น้องเพิ่นให้จักบาทก็
เพิ่นให้48,000
เอาก็ว่ากันตัว
ขาดทุนหลายอยู่
ยับยับใส่กันเอาแล้วเนาะ
ครับอยู่
ผู้ขายก็เอาหลายติเอาหลายหลายเพิ่นก็บ่มีเงินซื้อได้เงินมันหายากปีนี้ อีหลีตัวล่ะ
ซื้อบ่แพงคือกัน
บ่ เอายับใส่กันยับใส่กันหามันคืองามอยู่ดอกงัวเราก็ได้
แต่ว่าพวกเบิ่งอยู่นะพวกไปพวกมา
ห้องเขาได้ก็50,000เท่าได้ก็
53,000
53,000โอ้ยมันก็คืออยู่ดอกเราต่อใส่40,000กว่ามันก็แม่นความลาวอยู่ได้ล่ะ ฮะ
เออเราต่อหลายโพดเราต่อหลายโพด
มันบ่หลายดอกซ้ำนั่นล่ะโอ้ย
ตั้ง60,000ก็ต่อหลาย
เออ โอ้
ได้ฟันราคาหลายนะ
ถ้าลองหลายก็ต่อหลายแม่นบ่
บ่บ่ได้ห้อง
เทคนิคเพิ่นต่อพี่น้อง
บ่ได้เพื่อต่อหลาย
เทคนิคเพิ่นต่อพี่น้องเพิ่นว่ากันห้องหลายเพิ่นก็ต่อหลายเพิ่นว่าคันห้องพอฟังเพิ่นก็ต่อน้อยเพิ่นว่า เอาแต่สิว่ากันตัวน้อยเฮ็ดจังได๋แล้วแต่ความพอใจเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
เออว่าแต่มีผู้ถามก็มีแฮง
ห้องได้มาได้คือว่าห้อง
โอ้นะบ่ว่าแกว่าถ้าห้องหลายแกก็ต่อหลายแกว่าก็แม่นความแกนั่นล่ะ
6,000อยู่เราต่อลงมาก็อยู่มาลงมา3,000
โอ้
หน่อยได้อยู่เนี่ย
48,000
48,000มันก็คืออยู่ได้เราให้ก็ได้เนาะ
หลาย
ฮะ
สิรูปหลายไปจังเดี๋ยวตลอด
ก็บ่ฮู้นำแน่หมองหัน
แม่นอยู่ดอก
ก็รูปหน่อยรูปหลายก็บ่ฮู้แหละก็เพิ่นขายได้เพิ่นก็ขาย มีเบอร์โทรฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้นำแน่นี่เบอร์โทรเบอร์หยัง ถ้าพี่น้องทางบ้านเพิ่นอยากได้นำแม่สาวงามๆของเรานี่ น้ำเลี้ยงล่างมันดีอยู่งัวมันก็พ่อนี่แต่มัน
น้ำไตมันดีอยู่
แต่ว่ามันสิท้องแท้บ่ เอาเบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง 0945072708หรือ2108
21
เอาใหม่ 0945072108มันท้องจักเดือนกว่าเขาว่าสมจักเดือนแล้วก็
ว่าสมได้2 เดือน
สมนี่2 เดือน แต่ว่าบ่ทันประกันเนาะ
บ่เพราะว่าเขาทับโต
เออเออเออ
มันบ่มีใบนำนะ
เนาะจังว่ากันผู้ใดสนใจก็ สอบถามมาพี่น้อง
เออที่ต่อโลดเบอร์นี่
ต่อรอดติดต่อรถเราก็ห้องพ่อฟังกว่า ทีมทั้งพุ่นทีมทั้งพุ่นมีแต่6-7 หมื่นแม่สาวแฮงบ่ทันได้ท้องจ้อย เดี๋ยวเท่าว่า
โอ้ยมันหาบ่มีอะไร
เท่าใดก่อนนี่ห้องเท่าใดก่อนนี่ 50
3
ห้อง 43,000 เออห้องพ่อฟังเราก็เลยต่อให้เราให้เพิ่นจักบาทละไง
38
คือของเราอยู่ได้ล่ะ
38เดี๋ยวนี้
บ่คือของเราบ่
บ่เสียเรา 40,000 เดี๋ยวนี้
38โอ้ยงัวสูงอยู่เมตร 40บวกพุ่นนี่เกือบเมตร 50พุ่นนี่งัวน่ะเขาสมมาแล้วบ่คือท้องมันว่างคือห้อยท้องว่างบ่ห้อย
ท้องว่างท้องว่าง
เอาไปสมมาเนาะโอ้เดี๋ยวว่าโครงสร้างสุด
แยกลูกงัวแยกลูก
โครงสร้างนี่สุดยอด
ขายเพิ่นน่ะบ่เอาขายน่ะไว้เพิ่นต่อแล้วเพิ่นต่อแล้วไป
เนี่ยทั้งพี่จับเสือกทั้งมือคือต่อได้เท่าไดนี่ได้จักบาท
ต่อแล้ว95 95
39,500โอ้พ่อซื้อพี่น้องไอเหลี่ยงพี่น้องตะโลเล่แบบงามเลยหัวโลนแนวคือผสมมันคือออกเป็นบามันลูกมัน
สมมันครับได้ออกมาใหม่
โอ้ยแม่เล่สมมันเข้า
ครับ
บ่ผิดบ่
ลูกแม่ครับ
ว่าจะลูกแม่กับราคาถูกเนาะ
เอาไก่เดือน12มื้อ
ห้องโคมละเท่าไหร่นั่นโคมใหญ่นี่ห้องเท่าไหร่
นะครับ
นี่ต้นใหญ่นี่
ผมใหญ่บา90,000ครับ
90,000ใหญ่ของเราอีดีแม่หัวโล
ครับลูกแม่ผมลูกเถิก70,000
ใหญ่ของเราสูงอยู่เมตร 40อยู่ดอกโอ้แข้งขามันใหญ่แห้งพี่น้องยาวแห้งงวดตัวนี้สมราคาเพิ่นห้องอยู่ดอกพี่น้องใหญ่ๆเงาหางก็ใหญ่โล้นธรรมชาติได้น้องงัวซุ่มนี่เนาะ
ธรรมชาติ
มันเป็นพันธุ์นี่ยังก่อนธรรมดาเขาเอิ้นพันธุ์ยังก่อน เท่าไหร่ครับ บ่แม่นออกเอบีมาเตอร์ยังบ่แม่นบ่เขาซอทะเลโดยตรงเลยเนาะ
ธรรมดา
คืออยู่ตัวนี้จะจอยเพียงน้อยลูกมันหินนมหลายบ่
ครับลูกตัวผู้นี่
แม่ลูกนี่เท่าไหร่ตัวนี้บัดนี้
ผมนี่70,000ครับ
70,000ตัวนั้น 90,000ตัวนี้ 70,000เนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่มันจอยซื่อแต่ว่าคมยาวยาวกว่าตัวนั้นเด้นี่ยาวกว่าแม่นั่นงามพี่น้องงามสายเลี้ยงสายเล่มันได้ลูกจักตัวแล้วแม่นี่มันคือเป็นตาเฒ่าแท้ได้ลูกมันได้ลูกจักตัวแล้วทรงมันคือแก่กว่าแม่นั่น
สองนี่แล้วครับ
เอาไปอยากได้ติดต่อมาเด้อพี่น้องโคมนั่น 90,000เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ 70,000
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้ฮะเพิ่นจังได้นำนะ
099ครับ
099
437
437
3403ครับ
3403ง้อมาทางไหน
พี่บูลครับ
มีคนก็มีง้อเหลียงงามอยู่เนาะ
ครับ